โอเค เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบรถที่กำลังร้อนแรงอยู่ณตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi XFORCE แล้วก็ Honda HR-V ซึ่งวันนี้เราจะเปรียบเทียบในตัวเริ่มต้นเท่านั้น การดีไซน์ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าสวยทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ดูทันสมัยทั้งคู่ อันนี้ชอบใครชอบมันนะ ส่วนไฟหน้าของทั้งคู่ใน HR-V รุ่น E แล้วก็ XFORCE ในรุ่น Ignite เนี่ย ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งคู่เลย ไฟส่องสว่างกลางวันก็เป็น แอล อี ดี ส่วนไฟท้ายทั้งคู่ก็เป็น แอล อี ดี ภายในเนี่ยของทั้งคู่ก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ ทางด้านของ HR-V นั้นเบาะก็เป็นเบาะหุ้มนะฮะ ซึ่งก็เป็นแบบหุ้มแบบวัสดุหนังสังเคราะห์ ของ XFORCE ก็เป็นเบาะหนังสังเคราะห์เหมือนกันนะครับ พร้อมคุณสมบัติสะท้อนความร้อน ส่วนภายในสิ่งที่คุณจะได้จาก Honda HR-V ในรุ่น E เนี่ยก็ได้แก่ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะนั่งเนี่ยเป็นแบบอเนกประสงค์พับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ พวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทาง ไฟแผนที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟอ่านหนังสือด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างห้องสัมภาระเป็นแบบ แอล อี ดี ที่สำคัญมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้ด้วย ส่วน XFORCE ในรุ่น Ignite เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เลยนะก็มีปรับอากาศอัตโนมัติเหมือนกันแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา ระบบฟอกอากาศ Nano X ระบบช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศบริเวณหัวเข่าด้านคนขับ ที่บังแดดคู่หน้าเนี่ยมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้าแบบมีฝาปิด แล้วก็มีไฟส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟห้องโดยสารก็เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟอ่านแผนที่คู่หน้าก็เป็น แอล อี ดี เบาะนั่งคนขับเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้ พนักพิงหลังของเบาะผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็สามารถแยกพับได้ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยพนักพิงหลังของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยยังสามารถปรับเอนได้ถึง แปด ระดับ ที่พักแขนบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยก็มาพร้อมกับเป็นแบบ Drink Cooler นั่นเองนะฮะ ก็เหมือนคล้ายๆเป็นแบบตู้เย็นนั่นเองนะครับ ส่วนนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีที่ใส่ขวดน้ำข้างประตูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ช่องเก็บของอเนกประสงค์หลังเบาะคู่หน้า แล้วก็กล่องเก็บของใต้ห้องเก็บสัมภาระพร้อมฝาปิด ส่วนระบบความปลอดภัยที่ HR-V ในรุ่น E มีมาให้ก็มีกล้องมองภาพด้านหลังแบบปรับมุมมอง สาม ระดับ ถุงลมคู่หน้านะครับ แล้วก็ถุงลมด้านข้างคู่หน้า ม่านถุงลมด้านข้าง ระบบป้องกันล้อล็อก แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่าง ระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติตามความเร็วของรถ ขณะที่ความปลอดภัยของ XFORCE ในรุ่น Ignite เริ่มต้นเนี่ยก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ หก ตำแหน่ง ด้านคนขับ ด้านผู้โดยสารตอนหน้า ด้านข้าง และก็ม่านถุงลมมีมาให้ด้วย ระบบควบคุมการขับขี่และสมดุลขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเสริมแรงเบรก ระบบเบรกมือควบคุมด้วยไฟฟ้าอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกออโต้โฮ ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติเมื่อปลดล็อกและระบบไฟนำทางหลังดับเครื่องยนต์ ระบบป้องกันการโจรกรรมและระบบสัญญาณการขโมย Central Lock ระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถมีความเร็ว ระบบล็อกป้องกันการเปิดประตูหลังจากภายใน กล้องมองภาพขณะถอยจอดก็มีมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าให้มาเยอะจริงๆเลยนะสำหรับ XFORCE ในรุ่น Ignite เริ่มต้นเนี่ย ซึ่งอย่างหนึ่งในตัวเริ่มต้นของ XFORCE เนี่ย Ignite เนี่ยสิ่งที่เขามีมาให้เลยก็คือ เอ วาย ซี นั่นเองนะครับ Active Yaw Control นั่นเองนะ มันก็เป็นระบบควบคุมการขับเคลื่อนนั่นเองนะครับทำให้มัน สมดุลขณะเข้าโค้งนั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับทางด้านการเข้าโค้งเนี่ยจะทำให้คุณนั้นสามารถเข้าโค้งได้อย่างมีความมั่นใจนะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบควบคุมการทำงานของล้อด้านในและก็ด้านนอกนะฮะทำให้ขณะเข้าโค้งนั้น มันทำให้การทำงานนั้นสัมพันธ์กันรักษาสมดุลและก็เสถียรภาพของตัวรถ HR-V ในรุ่น E เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ระบบออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันเนี่ยแล้วก็มีระบบช่วยชะลอความเร็ว รถที่พวงมาลัยด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีโหมดการขับขี่อยู่ สาม โหมดด้วยกันได้แก่ Eco Normal Sport มีเบรกมือไฟฟ้าให้เหมือนกัน Auto Brake Hold ก็มีมาให้ ส่วน XFORCE ในรุ่นเริ่มต้น Ignite เนี่ยมีโหมดการขับขี่มาให้ เจ็ด โหมดด้วยกันนะครับ ได้แก่ Normal Wet Gravel Tarmac Mud และอีก สอง โหมดเนี่ยก็จะเป็นโหมดชาร์จ อีกโหมดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโหมด อี วี นะก็คือวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าในรุ่นเริ่มต้นของทั้งคู่นะครับ ในส่วนของ XFORCE เนี่ยจะให้เยอะกว่า อันนี้คือผมยังพูดไม่หมดนะ ยังมีอีกนะของทั้ง สอง รุ่น รายละเอียดต่างๆเนี่ย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ Blind Spot XFORCE ในตัวเริ่มต้นมีมาให้ แต่ว่า HR-V เนี่ยในตัวเริ่มต้นไม่มีมาให้ ในขณะที่มิติตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า XFORCE นั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่า HR-V นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความยาวเนี่ยยาวกว่า HR-V สี่สิบเก้ามิลลิเมตรกว้างกว่า ยี่สิบมิลลิเมตรสูงกว่า หกสิบมิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อนั้นเนี่ยจะยาวกว่า สี่สิบมิลลิเมตรความกว้างของล้อคู่หน้า XFORCE เนี่ยจะกว้างกว่า HR-V สิบห้ามิลลิเมตรส่วนทางด้านหลังเนี่ย สิบสองมิลลิเมตรขณะที่ความจุถังน้ำมันเนี่ย HR-V จุได้ สี่สิบ ลิตร ส่วน XFORCE จุได้ สี่สิบสอง ลิตร ส่วนความสูง ground clearance นะครับ HR-V เนี่ยจะสูงกว่า XFORCE นะอยู่ที่ สิบสามมิลลิเมตรส่วนระบบพวงมาลัยของ HR-V เนี่ยจะเป็นแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้า แล้วก็มีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนด้านหลังเป็นแบบดิสเบรก กันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson strut อิสระพร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบ torsion beam ส่วนของ XFORCE นะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ Rack and Pinion พร้อมระบบ Power ควบคุมด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบอิสระ MacPherson strut coil spring บวกเหล็กกันโคลงแล้วก็เหล็กค้ำหัวโช้คมาให้ด้วย ส่วนทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ torsion beam ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนเหมือนกัน ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกส่วนระยะรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเนี่ยของ XFORCE ทำได้ ห้าจุดสอง เมตร ขุมพลังเครื่องยนต์ของ HR-V นะครับแน่นอนฮะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์วนั่นเองนะครับซึ่งก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้าที่ หกพัน ถึง หกพันสี่ร้อย รอบ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย รอบ ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พัน ถึง แปดพัน รอบ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ ศูนย์ ถึง สามพันห้าร้อย รอบ ชนิดแบตเตอรี่นั้นก็เป็นแบบลิเธียมไอออนนั่นเองนะครับ ส่วนระบบส่งกำลังนะจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นแบบ อี ซี วี ที นั่นเองนะฮะ มาดูของ XFORCE กันบ้างนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร สี่สูบ สิบหก วาล์วนั่นเอง แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้านั้นนะครับ จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบบลิเธียมไอออน ระบบส่งกำลังจะเป็นแบบเกียร์นะฮะสองสปีดแบบ Trans Axle นั่นเอง ส่วนอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะ ก็คือในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีการเคลมเอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร คือระบบไฮบริดของทางด้าน XFORCE เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นแบบระบบ Full Hybrid นั่นเอง หมายความว่าเวลาคุณจะขึ้นภูเขาเนี่ยหรือว่าขึ้นทางที่มันชันๆเนี่ยแน่นอนครับเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะติดทำงานควบคู่ไปกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้อัตราทดที่ต่ำเวลาขึ้นทางชันๆหรือว่าขึ้นเขา หมายความว่าเวลาคุณเนี่ยขับรถเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วกัน ถ้าเกิดคุณขับรถเกียร์ธรรมดาขึ้นเขาหรือว่าทางชันๆเนี่ยคุณก็ต้องใช้เกียร์ต่ำใช่ไหมก็เหมือนกันฮะอัตราทดที่ต่ำก็เหมือนกับการใช้เกียร์ต่ำนั่นเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกำลังในการทำงานของเครื่องยนต์หรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ยังคงสร้างกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่แบตเตอรี่เหมือนเดิม นอกจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีการตัดสลับเป็นแบบไฮบริดซีรีส์อีกด้วยนะเพื่อความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์นะครับ เพื่อให้การขับเคลื่อนเนี่ยที่มันขับเคลื่อนได้ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ส่วนราคาเนี่ยในตัวเริ่มต้นของทั้งคู่นะครับแน่นอนฮะ Honda HR-V เนี่ยณตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะอยู่ที่ เก้าแสน นิดๆใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi XFORCE ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดแสนเก้าหมื่น เก้าแสน นั่นแหละ ก็ราคาต่างกันประมาณหนึ่งนะสำหรับ สอง ตัวนี้ในตัวเริ่มต้นนะฮะ ใน HR-V รุ่น อี เอช อี วี E แล้วก็ XFORCE ในตัวเริ่มต้น Ignite นั่นเอง ใครที่กำลังจะตัดสินใจนะครับเลือกรถ สอง ตัวนี้อยู่นะฮะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าหลงลืมอะไรประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ